รถไฟฟ้า บี วาย ดี ประกาศขึ้นราคาบางรุ่นถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคันครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank รถไฟฟ้าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าตามนะครับ เป็นเศรษฐกิจเขาบอกว่าเป็นยุคใหม่ เป็นสิ่งที่จีนภาคภูมิใจอย่างมากๆนะครับ ซึ่งสามารถก้าวข้ามอุตสาหกรรมเครื่องสันเครื่องสันดาปและทำให้เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลง ท่านผู้ชมครับ รถไฟฟ้า บี วาย ดี ประกาศขึ้นราคาบางรุ่นถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคันครับ ท่านผู้ชมครับ บี วาย ดี เป็นรถไฟฟ้าแบรนด์ล่าสุดที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะฮะ นอกเหนือจากที่เคยมีในตลาดอยู่แล้วบ้านเราอย่างเช่น Great Wall Motor รวมไปถึงค่ายน้องใหม่อีกหลายค่ายด้วยกันครับ แต่ว่าหลังจากที่สงครามราคาเกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งในที่สุดเนี่ยค่ายรถไฟฟ้าของฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ตัดสินใจต้องไปลดราคาสู้กับแบรนด์ของรถไฟฟ้าสัญชาติจีนที่อยู่ในประเทศของเขา เพราะแน่นอนครับว่าตลาดของการขายรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน หรือแม้แต่ในอนาคตก็จะกลายเป็นตลาดรถยนต์ที่เรียกว่ารถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ยังคงอยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆนี่นะครับ บี วาย ดี ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติจีนเนี่ยนะครับได้ประกาศขึ้นราคาขายสวนทางกับตลาดเลยนะและเป็นการประกาศขึ้นราคาขายที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะครับ บี วาย ดี เนี่ยได้บอกเลยนะครับว่าเขาตัดสินใจที่จะต้องขึ้นราคาขายรถไฟฟ้าของเขาสามรุ่นด้วยกัน ราคาขายที่จะขึ้นเนี่ยนะครับจะขึ้นในแต่ละรุ่นขั้นต่ำ สองพัน หยวนนะครับก็คือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐจนกระทั่งขึ้นไปถึงสูงสุดเนี่ยนะครับก็คือที่ราคา หกพัน หยวนนะฮะถามว่าราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับผมก็คิดให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ยนะฮะ <coughs> ก็ปรากฏว่า ราคาที่เขาขึ้นต่ำสุด สองพัน หยวนเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปถึงสูงสุด หก หก หกพัน หยวนนี่ก็ สามหมื่นสามพัน นะฮะแต่เขาไม่บอกครับว่ารุ่นไหนจะขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าช่วงการขึ้นราคาของ บี วาย ดี จะมีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่น บาทคือ สองพัน ถึง หกพัน หยวนนะครับเหตุผลที่ บี วาย ดี แจ้งก็คือว่า จำเป็นต้องขึ้นนะ เพราะว่าอะไรครับราคาแบตเตอรี่มีราคาแพงมากครับนี่ขนาดว่าจีนเองก็มีโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับใช้กับรถ อี วี ในประเทศเนี่ยนะครับ เอ่อเพราะจำเป็นต้องขึ้นราคานะ บี วาย ดี ให้เหตุผลว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ อี วี ไฟฟ้าในประเทศจีนเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีต้นทุนที่แพงขึ้นเรื่อยๆประเด็นที่สองก็คืออย่างนี้ครับ ในแต่ละมณฑลของจีนและในแต่ละเมืองสำคัญของแต่ละมณฑลของจีนนั้นขณะนี้เนี่ยมาตรการในการ subsidy หรือเงินอุดหนุนสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเพราะฉะนั้นมาตรการตรงนี้ในบางเมืองนั้นถือว่าจบไปแล้วก็มีและกำลังใกล้จะจบดังนั้นก็แสดงว่าผู้ผลิตรถยนต์ของจีนต่อไปนี้เนี่ยจำเป็นต้องขึ้นราคาขายในประเทศจีนแล้วครับนี่เป็นสองเหตุผลที่ บี วาย ดี นั้นตัดสินใจจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นราคานะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับอย่างผมถามท่านผู้ชมเลยนะฮะ คุณผู้ชมจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตเนี่ยนะฮะ ให้เลือกระหว่างแบรนด์จากจีนกับแบรนด์จากญี่ปุ่นท่านผู้ชมจะซื้อจากแบรนด์ไหนเป็นหลักอ่ะ ถามเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเงินนะฮะและกำลังเตรียมจะเปลี่ยนรถคันใหม่คำถามผมคือว่าคุณจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตของคุณเนี่ยเลือกระหว่างยี่ห้อจากจีนหรือยี่ห้อจากญี่ปุ่น ใครเลือกจีนก็พิมพ์จีนฮะใครเลือกญี่ปุ่นก็พิมพ์ญี่ปุ่นแล้วส่งเลยครับนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะฮะ คุณจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะซื้อรถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี คันแรกในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยี่ห้อระหว่างจีนหรือญี่ปุ่นพิมพ์เลยครับถ้าคิดว่าจีนก็พิมพ์จีนถ้าคิดว่าญี่ปุ่นก็พิมพ์ญี่ปุ่นแล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องการออกมาสร้างความประหลาดใจให้กับวงการรถยนต์ในจีนด้วยการขึ้นราคาของ บี วาย ดี นี่นะครับถามว่าทำไมประหลาดใจ กลับไปดูคลิปคุยกับบัญชาได้นะครับ เมื่อประมาณกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Benz Mercedes-Benz ในประเทศจีนเนี่ยตัดสินใจลดราคาขายซีรีส์รถไฟฟ้าระดับสุดหรูหรารหัส อี คิว ถ้าสุดหรูหราเขาคือ อี คิว เอส รู้ไหมฮะคันนั้นลดไป หนึ่งจุดสอง ล้านบาทถ้าตีเป็นเงินบาทนะฮะถอยกลับไปก่อนหน้านั้นต้นตุลาคม Tesla Incorporation ขนาดมีโรงงานผลิต Tesla ในนครเซี่ยงไฮ้นะฮะลดราคา Tesla ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลก็คือสงครามราคาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าของโลกตะวันตกนั้นทำตลาดได้ยากมากๆในจีนแผ่นดินใหญ่ การเกิดขึ้นของแบรนด์จีนในประเทศการเกิดขึ้นของแหล่งผลิตแบตเตอรี่ภายในประเทศเนี่ยนะครับก็พยายามจะสู้แล้วก็สูสีและบางครั้งก็สามารถมียอดขายได้ดีกว่าแบรนด์จากโลกตะวันตกซะด้วยซ้ำไปครับนั่นคือโลกตะวันตกลดราคารถไฟฟ้าในเมืองจีนแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารถไฟฟ้าสัญชาติจีนต้องขึ้นราคาแต่ต่อให้ขึ้นราคานี่นะครับ ราคาที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังห่างจากราคาที่ลดลงมาของโลกตะวันตกในแง่รถไฟฟ้าด้วยนะฮะทีนี้การตัดสินใจตรงนี้เองเนี่ยครับมีผลเมื่อไหร่ บี วาย ดี พูดชัดเลยครับว่ามีผลทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาขั้นต่ำของรถไฟฟ้า บี วาย ดี นั้นจะขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นสูงสุดถึง สามหมื่นสามพัน นะครับเรื่องต่อมาที่เหลือเชื่อซึ่งเกี่ยวข้องกับ บี วาย ดี เลยคือ บี วาย ดี เขาประกาศขึ้นราคารถเมื่อวานมาวันนี้ปรากฏว่าบริษัท ฮัทฮัทเวย์รู้จักไหม Berkshire Hathaway ของ ซี อี โอ และมหาเศรษฐีรุ่นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ประกาศขายหุ้นที่เขาซื้อลงทุนใน บี วาย ดี ออก โอ้โหเรื่องนี้ทำให้ราคาหุ้นของบริษัท บี วาย ดี เนี่ยนะครับลงมาตกต่ำมากที่สุดในรอบเกือบหนึ่งเดือนเลยนะฮะก็คือ Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่นะครับประกาศขายหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ในบริษัท บี วาย ดี สามจุดสอง ล้านหุ้น เป็นเงินหกร้อยสามสิบล้านฮ่องกงคือบริษัท บี วาย ดี ที่ Berkshire Hathaway วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮั่งเซ็งของฮ่องกงเนี่ยนะครับจริงๆบริษัทนี้เนี่ยก็จดทะเบียนข้ามสองตลาดด้วยกันก็คือทั้งที่เซินเจิ้นตลาดหุ้นเซินเจิ้นแล้วก็ตลาดหุ้นฮั่งเซ็งฮ่องกงแต่ว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Berkshire Hathaway เนี่ยขายออกมา สามจุดสอง ล้านหุ้น เป็นเงินหกร้อยสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐหรือลดโทษนะหกร้อยสามสิบล้านฮ่องกงหรือ ส องพันเก้าร้อยห้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นการที่บริษัท Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรนมหาเศรษฐีขายออกเนี่ยนะครับก็ทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของวอร์เรนบัฟเฟตต์ในบริษัท บี วาย ดี ลดต่ำกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สิบห้าจุดเก้าเก้า จากเดิมเคยถือ สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนั่นก็เลยทำให้หุ้นของ บี วาย ดี ในเช้าวันนี้ที่ฮ่องกงเนี่ยถูกเทขายลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆและมีราคาลงมาเคลื่อนไหวต่ำสุดในรอบ หนึ่ง เดือนหรือตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ สิ่งที่มีการขายหุ้นออกมาของบริษัท Berkshire Hathaway เนี่ยก็คงจะมองกันแล้วครับว่าหนึ่งนั่นเป็นปัจจัยกับที่เป้าในการลงทุนและได้ผลตอบแทนขนาดนี้น่าจะเข้าเป้าไปส่วนหนึ่งแล้ว สอง เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องสงครามราคาที่เกิดขึ้นในตลาดรถไฟฟ้า อี วี ของจีนนะครับเหมือนอย่างที่ผมถามท่านผู้ชมไงครับว่าถ้าคุณจะซื้อรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะเลือกซื้อรถไฟฟ้า แบรนด์จากประเทศอะไรระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมส่งเลยนะฮะถ้าคิดว่ารถไฟฟ้าคันแรกของท่านผู้ชมนั้นจะซื้อเป็นแบรนด์จีนก็พิมพ์จีนถ้าคิดว่าจะซื้อเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นก็พิมพ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับเพราะตอนนี้รถไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหถึงสิ้นปีนี้น่าจะมียอดจดทะเบียน น่าจะน้องๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันแล้วนะครับนะเคยถามท่านผู้ชมไปแล้วครับว่ารถไฟฟ้าสนใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรลองส่งมาดูนะครับว่ารถไฟฟ้าคันแรกในชีวิตของท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจะซื้อจะเป็นรถไฟฟ้าแบรนด์ประเทศอะไรระหว่างจีนหรือญี่ปุ่นใครคิดว่าซื้อจีนก็พิมพ์จีนครับใครซื้อคิดว่าญี่ปุ่นก็พิมพ์ญี่ปุ่นแล้วส่งเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยสงครามราคาที่เกิดขึ้นในรถไฟฟ้าของอุตสาหกรรมรถยนต์จีนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปและถ้าจะเทียบกับเรื่องของเทคโนโลยีหรือถ้าจะเทียบกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องเทียบเคียงระหว่างต้นทุนกับต้นทุนอย่างชนิดที่ให้เห็นได้ชัดค่าเงินก็มีส่วนเทคโนโลยีก็มีส่วนด้วยกันนะครับ